มองตาดิเวลาพูด ผมถามใหม่แล้วคุณมองตาผม คุณกลัวเมียใช่ไหม
เออ
กลัว รู้รู้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไม่โดนกูขับรถตู้มาก่อน
เอ้ยไปจ้ะ
จินตนาการกูดีเหี้ย แล้วรถตู้มึงจอดมาทำเหี้ยอะไร จอดไปก่อน เวลาแข่งเวลารู้ว่าชนะ ต้องยกคันเร่งนะ เดี๋ยวหากินต่อไม่ได้ ไปไปไปมันยังไม่ถึงไป ก่อนจะไปทางไกลมันต้องเติมมันก่อนเพื่อน
ใช่สิโอ้
เฮ้ย นี่
ไม่มีน้ำมันเราไปไม่ได้นะเพื่อน
หัวทิ่มนี่
นี่
เราจะเดินทางไปไหนนะ
ราชบุรี
ราชบุรีไปกินขาหมูลุงลงเหรอ
เป็นถิ่นมี เป็นถิ่นมีหอยราชบุรี
ไม่ได้ใครฟัง
เล่นเพื่อนปะโอ่งโอ่งเมืองโอ่งเมืองโอ่ง
ราชบุรีเมืองโอ่งเหรอ
ใช่เมืองโอ่ง
โอ่งอะไรโอ่งอะไร
โอ่งมังกร
โอ่งมังกรมังกรตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่มังกรมังกร
อ่า สีดำหรือสีเขียว
สีเขียว
เขียวเข้มหรือเขียวอ่อน
เขียวเข้มและมังกรบอบช้ำ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรถมันตาย
รถคันใหม่โอ้หลายรวมหลายรายการเหลือเกิน
รวมเป็นทีเดียวเลย
ใช่
ก็วันนี้ครับเราเดินทางไปราชบุรี
ถูกต้อง
เราจะเดินทางไป หาผู้ชายคนหนึ่งเมื่อก่อนเขาเป็นเสือ
เขา ใช่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็เป็นแมว
เขาบอกว่านักแข่งรักใครไม่เป็น จริงปะ
รักเป็นแต่การเลี้ยงลูกเท่านั้น
<laughs> ตอนนี้เป็นพ่อลูกอ่อนไปแล้วไม่อ่อนแล้วเด็
เออ ไม่อ่อนแล้ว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 นะครับตอนนี้เราก็อัปเดตชีวิตคุณประทวยหน่อยแต่ไม่รู้เขามีทำรถซิ่งอะไรไหม
ใช่ ใช่ครับ ถูก
เพราะหลังจากที่สางซาจากการแร็กไปได้เขาแข่งปีละครั้ง
ถูกต้อง
ก็เป็นมือต้นๆอยู่แหละ
ดริฟก็แข่งปีละครั้งเหมือนกัน
ดิว่า
มีละครั้งหมดเลย
เมียเมียไม่ยอมเซ็น
อ๋อ
ให้ให้ยาง
เดี๋ยวนี้เอาดีทางด้านให้ลูกเป็นนักแข่งแล้วเออแล้ว
เออแล้วก็นี่ล่าสุดนี่ได้ข่าวว่าแต่งรถคันใหม่
อ๋อเหรอ
เราก็เลยจะไปเยี่ยมที่ราชบุรีนะครับก่อนเราจะเดินทางไปราชบุรี
อ่า ครับพี่โก้
เราแวะมาที่ PTT Station ฮะ
นี่
มาเติมสารเพิ่มพลังให้กับรถยนต์ผมหน่อยเติมทีไรจะล้อฟรีตลอด
โอ้โหแรงจัด
ออกไปสับหนึ่งสับสองสับสามสับสี่สับห้านี่
โดดเลยปะ
ฟรีควันท่วมถนนไปหมด
คุณมาเติมน้ำมันที่ พี ที Station เลยนะ
อืมทำไมลิ้นเหลววะ เมื่อกี้ทำอะไรมาเดี๋ยวจับไม่สูนเลย
อ่า
ของดีจริงมันจากเนี้ย
เขาบอกไปได้ไกลกว่าจริงเปล่า
ไม่มีขับประหยัดน้ำมันนะ
อ่า
ขับแบบ เหมือนคนปกติขับ
ที่เขาขับทั่วไปอ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าไปถึง
อ่า
เราใช้น้ำมันไปลดไปกี่ขีด
อ่า
กี่ขีดต่อกี่กิโล
ใช่
ไปเติมน้ำมันกันนะ
ไป
ที่เลือก Extra Save เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เท่า
โอ้โหแรงจริง
นี่เติมก็ก็ถึงบอกไอ้ควันยังไม่หาย
อ่า
ที่เลือก Extra Save เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับเพราะอะไร
ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะระยะทางเพิ่มขึ้นอีกสามสิบห้ากิโลเมตรต่อถังคุณเชษฐ์
โอ้โห ดีเลยกระเป๋าแบรนด์แฟนไม่ทิ้งแน่นอน
อืมนี่กะว่าจะซื้อถังมาเพิ่มใส่ท้ายกระบะ
อืม โอ้โหยาวๆ
แล้วก็เติมเข้าไปจะได้ประหยัดเป็นร้อยโล
<laughs> เออดีมาก
อันนี้หยอกเล่น
<laughs>
ที่เลือก Extra Save เพราะอะไรรู้วะเร่งเต็มกำลังปกป้องเครื่องยนต์ไม่ให้สะดุดจากการเกิดฟองน้ำมัน
เฮ้ย
พร้อมทำความสะอาดหัวฉีดให้เหมือนใหม่
โอ้โหใหม่ตลอดเวลา
ที่เลือก PTT Station เพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไงครับพี่โก้โอ้โห
เพราะว่าเข้ามาทีเดียวเนี่ยโอ้โห
ครับ
เติมน้ำมันเสร็จปั๊บแล้วก็มีทุกอย่างให้เลือกสรร
โอ้โห
ช้อปปิ้งได้หมดอิ่มท้องชุ่มคอ
อ่า อ่า
ครบหมดเลย
เดินทางยาวๆอ่าฮะ
นี่เดี๋ยวพี่เขาเติมน้ำมันเสร็จละ เดี๋ยวเราก็เดินทางไป ราชบุรีอ่ะพร้อมละรถ
ราชบุรี
อิ่มคนอิ่ม
อ่า
เราก็พร้อมเดินทางไปราชบุรี
ใช่
เราต้องมีการตีกลองเบิกฤกษ์เบิกชัยเชษมองกล้องครับ
ครับผม
มโหรีครับแต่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 
แต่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 
ไป
ไม่ให้โมโหรีโมโหมึนนะแต่ตอนนี้บอกเลยเนี่ย
ถึงแล้ว ไอเชษไปไหน
อยู่นี่
อ๋อ ตลาดชื่อตลาดอะไรนะ
ตลาดสีเมือง
ตลาดศรีเมืองราชบุรี
ใช่ ใช่
เราเดินทางมาที่นี่แล้ว
ครับ
จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับเราเติมน้ำมันมาเต็มถัง
ใช่ถูกต้อง
ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม
ไหนดูดิ
วิ่งมากี่โลแปดสิบเจ็ดกิโล
อ่า
คุณดูเข็มน้ำมัน
ไม่กระดิกเลย
คือจะบอกงี้ น้ำมันที่ดีนะ
อืม
ไอ้เรื่องประหยัดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นส่วนควบ ที่มันควรจะมี
ใช่ครับ
จะบอกงี้ว่าน้ำมันที่ดีมันต้องจุดระเบิดที่ดีนึกออกใช่ไหมเชษน้ำมันที่ไม่ดีเนี่ยมันจะจุดระเบิด
อืม
ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยผมพูดอย่างนี้จะได้ท่านผู้ชมที่ไม่เก่งเรื่องเครื่องยนต์
อ่า อ่าฮะ
จะได้เข้าใจง่ายๆพอมันจุดระเบิดหมดพละกำลังเนี่ยมันก็จะส่งเต็มที่
ครับ อ่า
แล้วมันก็ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นถูกไหมเรียกง่ายๆว่าสมัยก่อนที่คนเขาเรียกว่าคุ้มค่าทุกหยด
ครับผม อืม
แต่สุดท้ายแล้วต้องย้อนกลับไปดูที่รถของท่าน
ครับ
คันนี้มันสมบูรณ์
อ่า
มัน สองจุดสี่ ล้างหัวฉีดใส่กล่อ่ง
ใช เรามันทนตลอด
มันแมทแนนตลอดมันดูแลถึงเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้ารถท่าน ไม่สมบูรณ์
อ่า
ท่านเติมอะไรไปเนี่ย เอ้ยไม่ประหยัดเลยผมเติมแล้วมันก็ต้องท่านั้นครับเพราะรถท่านไม่ได้ดูแลรักษา
ใช่ ต้องดูที่รถท่านด้วย
แต่ถ้ารถท่านดูแลรักษาดีผมมั่นใจว่ายังไงก็เห็นผล
แล้วก็ใช้กับน้ำมันที่ดี
ยังไงก็เห็นผลแล้วก็จะประหยัดแบบเนี้ย
ใช่
เขาบอกว่าสามสิบห้ากิโลเมตรต่อหนึ่งถัง
ถูกต้อง
นี่ก็ฟรีไปสามสิบห้ากิโลเมตร
แล้วเขาบอกไปได้ไกลกว่าเด้อนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ้าวถึงราชบุรีครับมาหาเพื่อนรักผมเขาบอกว่าเขามีโปรเจกต์รถคันใหม่
อืม ใช่ฮะ แล้วฮะ
นะครับแล้วก็ไม่รู้เป็นรถบานปลายไหม
ใช่
ก็ลุมรวมกันไปเลยละกัน
ใช่
นะครับแล้วก็
อัปเดตชีวิตด้วย
เขาทำไมเขาถึงไม่แข่งแล้ว
เออ
ทำไมเขาแข่งแบบปะปะปลายแข่งแบบกระปิดกระปอย
เข้าท้องเสียหรือเปล่า
เออ
เออ
ต้องกินยาคาร์บอนไหม
เอออาจจะต้องกินครับว่าสี่เม็ด
หรือชีวิตเขาอัดอั้นอะไรในใจหรือเปล่า
ยังไงเลี้ยงลูกจนเหนื่อยหรือเปล่า
หรือว่าเลี้ยงลูกอาจจะไม่เหนื่อยเขาโดนข่มเหงทางจิตใจหรือเปล่า
อืม ภรรยาข่มเหงอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นไปได้
ไอ้
ตีสี่ตีห้าโทรมาร้องคร่ำครวญอย่างนี้กับผมหรือเปล่า
เฮ้ยถามจริง
เรามาคุยกันว่าชีวิตเขาผันเปลี่ยนไปยังไง
แย่เลย
กับผู้ชายที่มีชื่อว่าณพลเดชอัชรารุจิหรือฉายาประทวย
กล้วยทองคำ
ณขย่ำผัก เขาขายผัก
ประทวยกล้วยทองคำฮะณขย่ำหอยมากับทศกัณฐ์ครับ แม่งสายตลอดทางแต่วันนี้ตรงไว้วันนี้ตรงฉีดแก๊สฉีดแก๊สในใต้ล็อกสายกลางโลกแม่งเลย แปดจุดสามศูนย์สาม
อ่านแล้ว
ถึงถึงละ
ขอให้ใส่หวีผมด้วย ขอไอ้ทิศไม่ต้องหวีแล้วมึง
ลมพัดลมมันพัด
สวัสดีครับคุณประทวยครับ
สวัสดีครับพี่สวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรกันฮะอันนี้
นี่ผมอยู่ที่ร้านคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ร้านชื่ออะไร
เสรีกิจเฮียวินเนอร์
เสรีกิจเฮียวินเนอร์
นี่
จำหน่ายและรับซื้อผักกาดขาวหลุยคืออะไรวะ
ผักกาดขาวเนี่ยมันเป็นภาษาชาวบ้านตั้งแต่ยุครุ่นแม่รุ่นอะไรมาแล้วเขาเรียกกันว่าลุย
หลุย
อ๋อเรียกว่าลุย
ไอ้ผมไม่ได้ที่กรุงเทพมีคนรู้จักปะ
ไม่น่า
ถ้าแม่ค้ารู้
ทำแม่ค้ารู้
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สรุป
ตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ คุยไม่คิดครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรา
คือ
เอาลงกัน
เดินทางมาแล้วครับ และเขาอยู่ตรงนี้เรามาคุยกันเรื่องแรกเลยครับ เรื่องเศรษฐกิจ เงินดิจิตอลนี่มันจะออกอากาศไม่ได้เฮีย คุณหายไปไหนจากวงการ
ไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่นี่แหละอยู่ราชบุรีขายของ
จากเมื่อก่อนคุณแข่งรถสัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละสองครั้งสองคันแต่มาเดี๋ยวนี้คุณหายไปแข่งปีละครั้งครับ
ก็โควิดอ่ะ รายการมันก็เงียบหายไป
โควิดมันจบมานานแล้วนะครับคุณอย่าอ้างฮะ
มันก็เงียบหายไปหมดละ
ไม่เงียบฮะงานแข่งก็มีประจำคุณอย่าอ้างฮะ
ไม่ใช่ตั้งแต่โควิดหมายถึงว่า
คุณไม่แข่งเอง
อ๋อเงียบหายไป
ตั้งแต่โควิดมันก็เงียบหายไป
อ๋อตั้งแต่โควิด
แล้ว drift drift นี่ยังไงฮะ drift คุณไป drift นี่ยังไงแล้วก็หายไปอีก
ก็มันไม่ว่างด้วย
คุณเอาความจริงมาคุยดีกว่า
มันไม่ว่างด้วย
ผมว่าคุณเอาความจริงอ่ะผมถามตรงๆเลยเหมือนเหมือนคุณ
เออ
ไม่ว่างด้วย
สุทธิชัยหยุ่นคุณกลัวเมียใช่ไหม
เออ
ไม่ได้กลัวมันไม่ว่าง
เออยี่อ่ะ
มันไปไม่ได้
มองตาดิเวลาพูดผมถามมาแล้วคุณมองตาผมคุณกลัวเมียใช่ไหม
มึงตอบว่าอะไรอ่ะ
เออ
เวลาเขาลึก
กลัว ที่รู้แล้วก็จะเข้าใจแต่ท่านผู้ชมที่ยังไม่เข้าใจ
อ่า อ่า
ผมกับพี่ทวยเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ม หกตอนกำลังจะจบ
ฮะ เราอยากเล่าย้อนไหมอยากอยากฟังตอนเล่าย้อนตอนหอการค้าอะไรเงี้ย
ใช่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 
อ่ะได้เล่าได้ไม่มีปัญหาคือ ผมเนี่ยไม่รู้จักเขามาก่อน
อ่าฮะ
ผมเนี่ยไปทำรถอู่โปสตรีท
ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งเป็นอู่สุดท้ายละถ้าอู่นี้ไม่จบรถคันนั้นเนี่ยขายแน่นอน
อ่า
แล้วผมก็เจอไอเนี่ย
อ่าฮะ
ตอนยังผมดก
อ๋อสลวยสวยเป๋
ผมนี่อย่างนี้เลย
เอ้ย
มันขับอีซูซุไทยลุ่งแวน
อ่าฮะ
สเตชันมาก็
วางวางเครื่องหรือเปล่ายังไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ไม่ไม่สนิทเจอหน้ากันแล้วคอมเมนต์อ่ะเหมือนแบบ
อ๋อเหรอ
กูนี่คือลูกแง่อะ แม่เดินตามจ่ายตังค์อันนี้เขามาคนเดียวเขาเดินเซิงแบบ
เอาจริงเหรอ เอ้ย
เออแล้วก็คุยคุยกันไปคุยมาก็รู้จักกันตั้งแต่อายุประมาณตอนนั้นเป็นอายุนี่สิบแปดนะ
โอ้
น่าจะใช่
ที่เรารู้จักกันสิบเจ็ด สิบแปดจริงๆชื่อเล่นจริงๆก็คือก๊อฟณพลเดชอัชรารุจิแต่ไอ้ประทวยกล้วยทองคำผมก็ไม่ได้เป็นคนตั้ง
ก๊อฟ อ้าวแล้วใครเป็นคนตั้ง
เพื่อนเขา
อ๋อในแก๊งเขา
เขาอยู่เขาเรียนมากรุงเทพ
ใช่ใช่
อ่า
แล้วเขาเป็นคนตั้ง บี ยู คาขับนะ
คนเนื้อนะ
ไม่ใช่ไอ้ตูนเรานะ
ใช่ใช่
เอาเหรอ
ไอ้นั่นขี้ฟัน
เอาเหรออันนี้ของจริง
เนี่ยคนตั้ง
อ๋อหุ้ยมีคุณมียูคาขับเลยเหรอเนี่ย
เออเขาก็เรียกไอ้ประธานประธานก๊อฟประธานก๊อฟ
อ่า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 
แล้วจนเพื่อนมันไอ้โบ๊ทหรือใครอะเพื่อนอ่าเมื่อก่อนตลกคาเฟ่ไง
อ่า
มันจะมีประ
เล่นหวยไอเล่นคำคำหวน
เออ เล่นคำผวนอ่ะ
คำผวน
อ่า
อ่าเป็นท่านนะประทวย
อืม โดยหัวคาน
ประทวยหัวคาน
อย่าอย่าไม่ต้องหวนกลับนะ
อ่า ก็เรียกไอ้ประไอ้ประทวยประทวยก็จนติด
อ๋อจนเรียกพอตัวมันถึงทุกวันนี้
อ่าอ่าส่วนผมมาไปเติมนามสกุลให้เป็นเป็นเป็นมีชนชั้นหน่อย
กล้วยทองคำ
ก็เป็นนะ
นะ
มีนะ
อ่าแล้วที่คุณไปเนี่ยที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ครั้งไหนที่คุณคิดว่ามันที่สุดในชีวิตที่คุณไปด้วยกัน
อยู่กับมันเหรอ
อ่า
มันทุกครั้ง พีคทุกครั้ง
โอ้โห จริงหรือไม่
อืม
ที่คุณไม่ไม่ได้เรียนหอการค้าแต่คุณมีหออยู่แถวหอการค้าจริงไหมครับ
จริงครับ มันเป็นห้องไอ้นี่
ครับ
ไปอยู่กันสามคน
ฮะ
ผม ก๊อฟ ไป
โอ้ย
หลังมีตะ
เออหลังมีตะ
มีใครเรียนหอการค้าไหมครับตอนนั้น
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
จริงหรือไม่ครับ
อืมอืม
ที่คุณไปชอบเอาเสื้อผ้าของเพื่อนไปใส่
จริงครับ
หายประจำจะว่า
เออเออ
จริงเหรอ
คือเมื่อก่อนเนี่ยแข่งรถกันเนี่ยก็อยู่อูโปสตรีท
อ่าฮะ
วันวันนึงก็เราก็จะหมกมุ่นอยู่ที่อูอย่างเดียว
อ่าอยู่ในอู
ถูกไหมแต่ว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นโหทุกคนต้องผ่านช่วงชีวิตวัยรุ่นแหละ
อืม
มันก็เลยต้องมา
มันมันมันในในยุคนั้นนะถ้าในยุค
อ่าฮะ
อืม
นั้นน่ะไม่อยู่อู่ก็อยู่เชียงกง
อ่าสองอย่าง
ใช่
ทีเนี้ยเริ่มของการเข้าแข่ง drag แล้ว
อืม
แล้วทำไมคุณณพลเดชถึงเข้าไปแข่งใน drag ได้ครั้งแรก
ไอ้ถามเขาถามเขานี่ผมไม่ทราบ
ที่อู่ อู่โพสตรีท
ที่ อู่โมสตรีท
อืม
ใช่ใช่เอ่อตอนนั้น พี่แม็ก ตอนนั้นเขาจะเป็นพวกค้าขับเยอะใช่ไหมพี่แม็กเขาจะเป็นต้นกับโผกับพี่โจคนจูนรถผมอ่ะเป็นขับเจแซถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นพี่แม็กได้เป็นพี่แม็กชวนนะ
แม็กเทค อ่า รถอะไรคันแรกที่ขับ drag เลยครั้งแรกเลย
เมื่อก่อนมันมี bracket สิบสองวิ bracket สิบสาม
อ่าฮะ
สองห้า
วิเออทวยเขาจะลง
อ๋ออ่าฮะ
เออแล้วเขาก็จะไปปะทะกับพี่ปงพี่ปินอะไรกันอย่าง
ใช่ใช่
อ๋
เงี้ย
ใช่
เอ
อแล้วตอนนั้นเป็นไงได้ได้แชมป์ได้แชมป์อะไรบ้างบ้าง
อ เขาก็ได้ถ้วยนะ
มันในยุคนั้นอ่ะมันจริง
มัน
ยุคที่มันไม่มีกล้องหน้ารถอ่ะ
<laughs> รถอะไรที่คุณขับแล้วเสียวที่สุดในชีวิตในการแข่งคุณก๊อฟอ่ะ
ผมว่าไม่น่ายาวก็ ก็ อา สามห้า
มันไม่มีคำว่าเสียวเพราะเราเริ่มตั้งแต่ step เล็กขึ้นมามัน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 เลยคำว่าเสียวไปแล้วผมว่ารถ
อืม
drift มาตื่นเต้นกว่ามันอยู่ที่การ control รถว่าไปทางไหนมากกว่า
อืม
เหมือนเราต้องคิดตลอดเวลา
อ่า อ่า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 
อืม แต่ drag มันก็แค่แบบ
ก็ก็ผมถึงบอกว่ารถ
ถึงจุดหมาย
drag ทุกวันนี้ต่อให้ คนไม่เคยขี่รถ drag ขึ้นไปขี่หน้ายาวผมก็ขี่ได้ทุกคนเพราะว่ารถทุกวันนี้ เหมือนบ้านเรามันมันมันค้นจนจนเจอแล้ว ความปลอดภัยมันมีแล้วมันไม่ได้แบบยุคมาก่อนที่แบบต่างคนต่าง ซุ่มหาว่ารถใครจะออกตัวได้ออกดีนะมันไม่เหมือนยุคนี้มันถึงกันหมด
อ่าอ่าตอนนี้เทคโนโลยีมันดีแล้ว
ใช่แต่เมื่อก่อนซุ่มมันทำ
อืม
ต่างคนต่างทำ
ส่ง spy นะเว้ย
อ่าฮะ
อีกอู่หนึ่งอ่ะก็จะส่งลูกน้อง
ไม่ใช่ลูกน้องอ่ะเออหรือลูกค้าหรือใครก็ได้ให้
ฟอร์มาเป็นลูกค้า
เป็น
อู่
เออ
เป็นเป็นเหมือนสายลับอย่างนี้
เออ
ฟอร์มาเป็นลูกค้าแล้วก็มาเดินดูว่ารถ
เลยเหรอ อ่าฮะ
รถคันนี้ทำอะไร
คันนี้ทำอะไร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มากกว่ามันจริงจัง
เออ
เวลาแข่งเวลารู้ว่าชนะต้องยกคันเร่งนะ
ทำไมอ่ะ
จะไปแดกเขาแบบ
ขาดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหากินต่อไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีคนวิ่งด้วยอ่ะ
เออ
มันก็ไม่มีใครกล้าเล่นกับเรา
ใช่
ใช่คือรู้ว่าขึ้นแล้วเงี้ยก็ต้องกอให้มันให้เขาเหมือนจะซูอ่าแล้วก็เข้าแล้วพอแมตช์ต่อไปเขาจะไปคุยว่าไอ้ก๊อฟเฮ้ยก๊อฟมันกินไอ้คันนี้นิดเดียวเอง
อ๋อ สูสี อ๋อ อ่
ใช่
อ่
า
แล้วก็หา
า
อ่า
คู่จับ
ช่วงหนึ่งก็จะบอกว่า คนที่เป็นตัวขี่รับจ้างอ่ะ
อ่าฮะ
ประทวยก็อยู่ในกลุ่มแรกๆของประเทศนะ
อ่าฮะ แรกแรกเลย
อ่ะก็ปอมีปอนมีทวยมีอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มแรกๆ
ใช่
อ่า
ที่ที่ต้องจ้างขับ
อ่าอ่า
เออที่ต้องจ้างมาขับ
งั้นถามเลยค่าจ้างสูงสุดที่เคยได้รับในการขับรถแดกเท่าไหร่
เพื่อนซีผมครับ
หมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
เป็นผู้ชายที่โทรหาโทรศัพท์หาท่าน
ต่ออีเวนต์
ต่อคัน
แล้วจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ซุปอัพมีสามวัน
ขี่สองคันก็แสนแสนหนึ่ง
หรือพูดอะไร
ใช่ใช่
อ๋อคันละห้าหมื่นห้า
เออ
มันแล้วแต่รุ่นด้วย
แล้วแต่รุ่นใช่ป่ะ
แล้วหน้าที่ของตัวขี่อ่ะ
เออต้องทำอะไรบ้าง
ต้องเซ็ตรถให้เขาไหมต้องไปเซ็ตรถให้เข้ากับสไตล์ตัวเราไหมต้องไปบอกว่ารถพี่ไม่เดินนะ
ต้องปรับต้องปรับปรับเปลี่ยนท่านั่งอย่างแรกเลยในตัวผมเองนะในความคิดผมตัวผมเองผมจะปรับเปลี่ยนท่านั่งให้เรานั่งให้มันสบายแล้ว control รถง่ายที่สุดก่อน
อืม
อืม
ไม่งั้น รถมันไม่ได้พาคนคนมันพารถ
อืมอืมถูก
อืมอืมอืม
คือสรีระแม่งไม่ได้ ระยะมือไม่ได้ทุกอย่างแล้วก็ belt ไม่แน่นเบาะกว้างกว่าคนคนมันพารถไปนะไม่ใช่รถพาคนไปสุดท้ายแล้วผมบอกว่า
อืม
ยุคเมื่อก่อนกับยุคนี้ไม่เหมือนกัน
อ่า
ยุคนี้คนขับอ่ะขึ้นไปขี่แล้วยืนเฉยๆก็ได้ช่างมันทำได้หมดประสบการณ์ของช่างมีเยอะแล้วก็ Data Log ในกล่องเทคโนโลยีทุกวันนี้มันบอกหมดทุกอย่าง
ดริฟกับแดกชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบ drag
ชอบแดกมากกว่าอ้าว
อ่าเมื่อกี้บอก drift สนุกกว่า
เออ
บอกว่าความตื่นเต้น
อ๋อความตื่น
อ่า
เพราะความ
เต้นอ่าอ่าอ่า
เขาจะ
ตื่นเต้นนะ drift มันตื่นเต้นตลอดเวลา
อ่ะแล้วทำไมถึงแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมมันไม่ตื่นเต้นกว่า
เราเกิดมาอยู่กับสายทางตรงเรารักทางนี้มากกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันท้าทายกว่ามันมีความน่ากลัว
อ๋อ
อ่าฮะ
ผสมอยู่กับความท้าทาย
มันเกี่ยวไหมอาการว่าถ้าแข่ง drag แล้วแล้วมันมีวิทยาศาสตร์ก็คือนาฬิกาเป็นตัวบอกว่าคุณเร็วคือคือเหมือนคุณแข่งกับตัวเองเสมออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าต่อให้คุณมีคู่แข่งอ่ะก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่คุณก็
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
แข่งคือ drag มันก็เหมือนแข่งกับตัวเองเสมอทุกรอบแหละ
ทุกครั้งที่เรา
อ่า
ตาถึงไฟสองดวงเมื่อไหร่ไฟดวงที่หนึ่งเริ่มในหัวนับเลขเลยนะ
อ่าฮะ
เออ
คือนับในใจเลย
ชิงใจ
นี่ทุกวันนี้ติดไฟแดงตรงแยกตลาดสิเนี่ย
แบบ อ่า สีเมืองนะ
นับถอยหลังเลย
ก็ไฟไฟก็คือก็เอาแล้วเหลืองติดก็นับเลยนะ
หายผักไม่เน่าแน่นอน
เออ ไฟแดงนับสามสองหนึ่งนี่คันเร่งมาแล้วนะเบรกยังคาอยู่นะล้อเอียดรอ
เออเออ
เออ
แล้วนะ
เออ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 ก๊อฟก็ได้
จริงเหรอ
วิชาจาก drift อ่ะ เพราะเพราะมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งใน Souped Up อ่ะ
อ่าใช่
ที่ต้องแก้อาการรถ
มีหลายช็อตหลายช็อตเลย
อ่า
ที่บุรีรัมย์มานั้นหนักสุดแล้ว
คือคนเราอ่ะท่านผู้ชมถ้าถ้าท่านผู้ชมคิดว่าการ drift มันง่ายอ่ะมันไม่ง่ายเลย
อืม
แต่สุด
ขับขับรถอ่ะ ขับเป็นกับขับได้อ่ะ
ใช่ ไม่เหมือนกัน
มันมันต่างกันนะ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ
ใช่
สติล้วนๆนะรู้เลยว่าพอรถมันเริ่มบิดเยอะปุ๊บในหัวคิดเลยเยอะไม่ใช่
อือหือ
พอรถมันบิดอ่ะมือเราอ่ะอยู่อย่างนี้นะแต่ตัวเราไปอย่างนี้ณเวลานั้นคือมันเร็วทำไงรู้ป่ะ
เออ
อืม
ตูดแม่งบิดปึ้งปุ๊บมือมือดึงเลยนะปั๊บ ตบลงมาเลยพวงมาลัยแม่งพลิกฟึบ ตั้งแล้วมองเลยมองข้างหน้าเลยกำแพงมาเสร็จปุ๊บ พอจังหวะมันดีกลับปล่อยมือรถแม่งไปซ้ายต่อแล้วก็ตวัดปั๊บให้มันกลับมาข้าง
แล้วจับตรง
ให้มันล้อมตรงอยู่ท่าเนี้ย
โอ
อ่า
้
คือทำไงได้ให้ล้อหน้ามันตรงอยู่ในเลนที่เราต้องการให้มันไปอ่ะ
เงินรางวัลตั้งแต่แข่งรถมาได้เยอะสุดกี่บาทครับ
เออ
ไม่ข้ามหมื่นอ่ะ
ให้ให้คำนวณแบบหยาบๆตั้งแต่เริ่มแข่งรถมา
เออ
จนถึงวันนี้รวมดิฟเลยวันนี้ที่เรานั่งคุยกันน่ะรวมเงินรางวัลแล้วกี่บาท
ไม่น่าข้ามห้าแสนนะ
ไม่ข้ามห้าแสน
ทำรถไปประมาณสิบห้าล้าน
ห้าล้านน้อยไปดิคำถามประมาณที่ผมอยากรู้มีโอกาสขับหน้าแบบรถดีเซลบ้างไหมแดกดีเซล
เคย
ผมว่าได้แหละ
ได้ไหม
พวกนี้มันมีพรสวรรค์
ถามว่าได้ไหมก็น่าจะได้แหละแต่ต้องมีสัก สองสามรอบก่อน
อยาก
ไอ้ที่เคยสับรอบหมื่น อยู่ดีมันต้อง
ชักปึ้งออกคนจับ่เลย
เอ อ
เออ
โปรเจกต์มีไหมสามสิบขายไปแล้วทุกอย่างขายไปแล้วมีรถซุ่มไหมไหมอย่างผมมี
เออ
อี โว อย่างเช่นมี เอฟ เค ทู
อย่างคุณมีอะไรไหม
คุณมีรถอะไรของเล่นซุ่มไหมไหมหรือไม่มีละ
แต่งจ๋าเลยอ่ะไม่มีแต่มีคันเดียว ที่ซุ่มไว้
เนี่ยเหรอ ไอ้ที่กุมภาเนี่ยเหรอ ไอ้นี่นะมีประวัตินะ
เออเดี๋ยว
ไปเดินห้างสรรพสินค้าเกมาร์เก็ตเขาขายรถ
อ่า
เอาผาดเอาผาดเวลไฟแม่เขาอายุเยอะเขาก็ลงไปดูกับลูกชายคนสุดท้องสุดที่รัก
เออ อ่าฮะ เออ
ลงไปซื้อเลยหนึ่งคัน
อ่าฮะ
แม่สบายแล้ว
นางเอาผาด
บอกกับตันซีดแอร์เย็นแม่มาลาดลี
โอ้โห ไปไหนมาไหน สบาย
หน้าเสรีกิจผ่านไปสองอาทิตย์
เป็นไง
ล้อสิบเก้าเข้ายางบางโหลดเตี้ยเออ
ยี่สิบ แล้วแม่พูดอะไรไหมฮะ
ขึ้นง่ายไงเตี้ยขึ้นง่าย
อ๋อชมว่ารถเตี้ยขึ้นง่ายอ่ะ
อ๋อเตี้ยขึ้นง่ายแต่ถ้าไม่เตี้ยขึ้นง่ายยอมลำบากก็ได้ลูก สุดท้ายแม่เขาแก้ไขไงรู้ป่ะ
<laughs> ทำไงครับ
ไปซื้อรถตู้ใหม่อีกคันหนึ่ง
แล้วคันนี้ก็ยกให้เลย
ก็ยกให้มันไปเลย คร่าวๆประวัติพี่ทัวร์ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูคันใหม่ล่าสุด
ใช่ อ่า
ที่เพอนักเพอหนานี่คือคันที่มึงโทรมาหากูเลยใช่ป่ะคันนี้ที่กูอยากจะให้กู ทดลองขับเลยใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ทำไม
รีบเหรอ รีบเหรอ
ก็คันนี้ไงก็ฮอนด้าไง
คันนี้ไม่ใช่เหรอคันนี้ป่ะ
ไม่ใช่
มันอ้าว
<laughs>
แล้วมึงคุมหาหอกไงอ่ะ
งานตุ๋นเนี่ย
เย้ รถใครก็ไม่รู้
ไอเราก็นึกว่าคุมผ้าโอ้โห
โธ่แล้วนี่ก็ฟอร์มเยอะ
โอ้โห
มึงวะ
นี่ไงเนี่ยคอกดำเนี่ย
น่ะนี่ไงคันดำนี่ไง
นี่ไง
นี่คันนี้
โตโยต้าดีเซล สองจุดสี่
นี่นี่ นี่
คันนี้คันนี้
เอาต่อเอาต่อเอาต่อตา
อ๋อนี่เหรอ
คันนี้
มิซูเนี่ย
นี่
ไอ้เหี้ย นี่รถคันใหม่มึงอันเนี้ยแล้วกูจะขี่ยังไง
ใช่
แล้วขับยังไงเนี่ย
บอกสองทีก็ขี่ได้แล้ว
ใช่เหรอมันคือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร
มันคือฮีโน่
ฮีโน่ห้าร้อย
ฮีโน่ห้าร้อยนี่คือท็อปสุดแล้วยัง
มีเจ็ดร้อยอีก
เจ็ดร้อยมันต่างกันยังไงวะห้าร้อยคือห้าพันซีซีเจ็ดร้อยเจ็ดพันซีซีอย่างเงี้ย
มันเป็นชื่อรุ่นหัว ห้าร้อยหัวสามร้อยมันขยาย ตามขนาดถ้า
อ๋อ
อ๋อ
หัวเจ็ดร้อยใบปัดจะมีสามอันมันใหญ่กว่าเครื่องมันใหญ่กว่า
อ๋อโอเค
เครื่องเครื่องไอ้ที่กี่ซีซีไอ้คันห้าร้อยเนี่ย
อ่า
อันนี้สามสี่สี่
สามสี่สี่คืออะไรวะ
ขึ้นแรงม้า
สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้า
ธรรมดารถสิบล้อเขาต้องใส่โครเมียมเงาเงาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สไลด์ถวย
ที่เขา เออแล้วทำไมคุณเป็นแนวนี้เพราะอะไรอยากรู้
ผมไม่ชอบโครเมียมอ่ะ
เขามาสีม่วงประจำตัวเขา
อ่า ใช่
ซึ่งมันตุนกูไว้ทำซูเปอร์จนสีเนี้ย
ผม
จริงเหรอ
เออเชื่อป่ะแก๊งม่วงอ่ะ
เออ
อ่า
ทั้งแก๊งอ่ะไม่มีคันไหนสีเดียวกันเลย
อ่า นี่แต่งอะไรไปมั่งคือ ทุกอย่างเลยเหรอที่เห็น
นิดเดียวมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกแค่ยืดกันชนหน้าอันเนี้ยเป็น step รถสิบล้ออยู่แล้ว
อ่าฮะ
กันชนเดิมจะเสมอนี่อันนี้เขายืดกันชน
อืม อืม
แล้วก็ใส่แป๊บเพิ่มอย่างเงี้ย
อ่าการชนอะไรจะได้ไม่ยุบทำสีกี่บาทกูอยากรู้ทำสีกี่บาท
ไฟอ่ะ
เออ
จำไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่ไปทำเหมือนเหมือนตกทำใหม่ทั้งคันอ่ะ
ป้ายแดงมันคันกี่บาทวะ
ผมไฟแดงเลยเหรอ
สองสามสองล้านสาม
สองสามสี่
สองล้าน
สองล้านสามแสนสี่หมื่นมาแต่หัวกระสือนะ
สองล้านสาม
ใช่ไม่มีกระบะ
อ่าฮะ
ไอ้พวกนี้ต้องทำนะไอ้พวกนี้กี่บาทก็ไม่รู้อะ
อ่า
สามแสนอย่างน้อย
สามแสนสี่แสน
สามแสน
คุณมีแบบนี้กี่คันวะ ไซส์นี้เลย
ถ้ามาถ้ามาก่อนนะรวมเบ็ดเสร็จก็จะมีเกือบห้าสิบตอนนี้เหลือแค่
ห้าสิบ
ฮะ
เมื่อก่อนนะถ้าตอนนี้จับรวบขายทิ้งหมดแล้ว
คันละสองล้านมีห้าสิบคัน
ร้อยล้าน
ตอนนี้เหลือกี่คัน
ตอนนี้เหลืออีกคัน
ประมาณหก
หกคัน
เจ็ดพันหกเจ็ดพัน
สิบกว่าล้าน
หกเจ็ดพันแล้วก็
อืม
อ่า
ไฟราวข้าง
ไฟราวข้างโอ้
เอา
เนี่ย
โห
แหละ
ไฟท้ายแต่ง
ข้างหลัง
อยากรู้แหละ
นี่คือการแต่งรถ
นี่ไฟท้าย
สิบล้อที่ถูกต้องนะครับ
ใช่
บางคนอย่าล้น
แล้วก็นี่
เอาไว้ลาก
เอาไว้ลาก
ลากของเรา
ไม่ใช่เวลารถมีปัญหาอันนี้เอาไว้ลากเอาไว้ดึง
อ่า
แต่สิบล้อปกติทั่วไปมันจะอยู่ข้างนี้
อ๋อ ไม่มี อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ข้างนอก
อ่าฮะ
ผมจับกลับมันอยู่ข้างในคานแล้วโผล่ออกมา
แล้วมันขับยากไหม
ไม่ยาก
เดโก้อยากให้โก้ลองขับดู
ถามกูหรือยัง
เอ้ย มึงต้องขับไป PTT Station คันนี้ดีเซลไง
รู้หรือยัง
เออ
Extra Save ของ พี ที ที เนี่ย เขาสุดยอดขนาดไหน
ใช่
เติมเต็มถังเนี่ยประหยัดไปแล้วนะถ้ารถกระบะธรรมดาเนี่ย
ไปได้ไกลกว่า อ่า
ตอนหนึ่งถังเขาสามารถวิ่งได้มากกว่าสามสิบห้ากิโลนะ
อ่า
อืม
แล้วถ้าเป็นสิบล้ออย่างคุณเนี่ย ถังคุณเนี่ย
โอ้โหเบลอเลย
ผมว่าร้อยโลแรกมั้งฟรีเลยอ่ะ
เออ
สี่ร้อยลิตร
ใช่
ซึ่งน้ำมันดีเซลก็จะเป็นเรื่องที่ที่สำคัญสำหรับคนทำอาชีพ ค้าขาย
อ่าฮะบรรทุก
ใช่
โลจิสติกแบบนี้
ถูกต้อง
ขนส่งขนส่ง
อ่าโดยเฉพาะอาชีพของพี่ประทวยก็คือพี่ก๊อฟก็คือส่งผัก
ใช่ครับ
น้ำมันที่ใช้ถ้าประหยัดได้ก็จะลดต้นทุนของตัวเจ้าของกิจการ
ใช่
ประหยัดได้ล้างหัวฉีด
อ่า
ถูกไหม
ใช่
ใช่
เพิ่มพละกำลังในการขึ้นเขาลงเขาเพราะน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ใช่
ไม่เคยขับสิบล้อ
ลองเนี่ย
สอนกูหน่อย
ลอง
อ่าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โห
ครั้งหนึ่งด้วย
เคยขับแต่เกียร์ออโต้
ไม่ต้องใช้
เออ เฮ้ยแค่ท่าขึ้นกระมัง
โอ๊ยตกตก
อ๋อเหรอไม่รู้
แม่งเขาอย่าอย่าซีเลงดิ
โอโอเคโอเคโอเค
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
มึงอย่าซีเลงเดี๋ยวกูเซ็ตหย่อนด้วย
เป็นไงโชคดีเพื่อน
มามา ไปด้วยกัน
อ๋อ
ไอ้เชี่ยกูไม่เคยหนึ่ง สองอยู่ข้างล่างแล้วสองต้องผ่านหก
ปกติไงอันนี้เขาให้ดูเฉยๆว่ามันคือเกียร์เดียวกันมันร่องเดียวกันแต่แค่มันใช้ speed กับ slow ลม
เฮ้ยอะไรดังอ่ะ
งอ เบรกลม
เอาเบรกลงดังเหรอ
นี่เหรอ
อยู่ล่างเลยเลย
คุณจะมาอยู่ข้างๆผมดิครับ
เฮ้ยเก๋เท่ว่ะ
จำไว้ จำไว้อย่างเดียวว่าท้ายมันยาวเวลาเลี้ยวเลี้ยวเผื่อแค่นั้นเอง
มันต้องเผื่อท้ายใช่ไหม
ใช่
ขวาเหรอ
ขวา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 
ซ้ายไม่มีดูช่วยกันดูด้วยไอ้เหี้ย
เอาสายว่างไปเลย
มันก็ง่ายแต่มัน
มันง่ายแต่มันต้องมีระยะเผื่อ
แล้วซ้ายเหรอ
ขวา
ขวาอีกทีหนึ่งเพื่อนต้องเบรกนะอันนี้ทางแยกโอ้โห
ใส่สองก็ได้
มันน้ำมันกระตุกกระตุกนี่มันคืออะไร
กูไม่กล้าเหยียบคันเร่งอ่ะ
มัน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 ไอ้นี่ด้วยมันอยู่ในร่องไอ้นี่ร่องน้ำล้อหลัง
อ๋อโอ้ยระวังระวัง อือหือ
ดีนะกูมี skill ขับรถตู้มาก่อน
เต่าหลังเต่าหลังเต่า
หลังต่างแล้วกลัวอะไรอ่ะ
เบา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 
เบาทำไมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันต้องเบาอ่ะ
รู้ยัง รู้ยัง
โอ้
ก็หลังเป็นเป็นคานล้อคู่อ่ะ
เขาถึงต้องเบรกกันเหรอ
โอ้มันดิ
เบรกเบา
โอ้โห
ขนาดเบายังกระโดดเลย
มันโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
อย่ามีใครมาขวานะ
เอ อ
อย่ามองทางขวานะมองซ้ายด้วยนะบางที
เฮ้ยโก้ skill ได้ว่ะไอ้เหี้ย skill มึงได้ว่ะโก้
อย่าออกมา บีบ
เนิน
เนินเนินโทษทีทุกคนขอโทษ
เนิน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 
ทุกคนขอโทษ
เออ
ปล่อยทีหนึ่งนะ
โก้ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยขวาโอ้
เออ
ย เหี้ย
เอาเอาเอาเต่าเหมือนเดิมดีกว่าเพื่อน จะได้ไม่ต้องยุ่งกับเกียร์
สายไฟเก็บไว้นะเพื่อน
สายได้เลยปะ
ไป เบา
เอาแล้ว
แทงหัวไปก่อนแทงไปลูก
รู้รู้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
กลัวกลัวรถโดยสารรถตู้เขาไม่ได้ไปไหน
ไม่โดนกูขับรถตู้มาก่อน
เอ้ยเป็นไง
จินตนาการกูดีเฮีย แล้วรถตู้มึงจอดมาทำเฮียอะไรมึงจอดไปก่อน
speed speed ขวาไป
ไม่ขวาไม่ขวาอะไรทั้งนั้นไม่แซงใครทั้งนั้นทวยไม่แซงใครทั้งนั้นให้เขาแซงเราไปทวย
ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเปิดไฟรอเลย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาบอกอะไรตอนเนี้ย แล้วขวา
ตรงปั๊มน้ำมันอยู่หน้าซ้ายมือ
ดีเซลเลยเพื่อนนี่ PTT Station โอ้โห
สองสองสอง ระวังล้อ ใส่สอง
หัวไหน
หัวไหนก็ได้ สตาร์ทใหม่จ้า
นี่ไง
ไปเต็มเลย ไป คันเร่ง
เอาแล้ว
เลียเดเลียเลียเป็นป่ะน้องเลียเป็นป่ะน้อง เลียเป็นป่ะน้องเอ
อ่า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 แล้วไงต่อ
อเลีย
ดีเซลเลยดีเซล
ซ้ายเหรอ
ซ้าย
สาย
ต่อข้างหลังเลยนะ
ต่อคันขาว
ได้
เอาหักเร็ว อ๋อ
เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงครับพี่โก้ครับ
สี่กิโลที่ไกลที่สุดในชีวิต
เหงื่อแตกอ่ะ
สนุกไหม
ไม่คือผมว่ามีประสบการณ์รถตู้
อ่า
รถตู้มันนั่งอย่างนี้อยู่แล้ว position
อ่าฮะ
อ่ามานั่งหน้าขับหลัง
มันนั่งนี่
อ่า
ยาว
เวลาเลี้ยวอ่ะมันแค่หัวพ้นก่อนคือเราพ้นแล้วค่อยเลี้ยวแต่ถ้าเป็น
อ่า อ่า อ่าฮะ
ใช่
รถเก๋งอ่ะมันมันเลี้ยวตรงหน้าเครื่องถูกไหมคันมันใหญ่แค่
ใช่แล้วตู้
อ่า
นั้นเองสองเบรก
อ่าฮะ
มันมันหัวทิ่มแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ได้ที่เช่
เบรกลมมันเป็นเบรกลม
อ่า
นั่งก็คืออัตราเร่งรถคันนี้ดีเพราะคันนี้เติม
อ่าฮะ
extra save ตลอดเพราะฉะนั้นอัตราเร่งเมื่อกี้ลื่นมากเลยขนาดอยู่เกียร์ห้านะเขาเรียกว่าเกียร์กระต่าย
ใช่ครับ ลื่น อ่าฮะ
ใช่เกียร์กระต่าย
มีกระต่ายกระเต่านะ
กระไดกระเต่ากระไดกระ
ใช่
เออ
เต่ากระไดกระเต่าระหว่างนี้รถ
เออ
สุดรอ เต็มเต็มถังเลยเต็มถังเลย
อ่า
Extra Save นะพี่ประทวย
อ่า อ่า
ไปได้ไกลกว่าโดยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เท่า และเช่นกันทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะระยะทางเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบห้า กิโลเมตรต่อถัง
โหนี่คุ้มเลยนะ
อันนี้คนอย่างคุณเนี่ย
อันนั้นปกติรถเก๋งมาประมาณเจ็ดสิบลิตร
อ่
อ่าแต่
อันนี้มันสี่
า
ของคุณเนี่ยโหและอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเร่งเต็มกำลังปกป้องเครื่องยนต์ไม่ให้สะดุดจากการเกิดฟองน้ำมันพร้อม
ร้อยลิตร
อืม
ทำความสะอาด หัวฉีดให้เหมือนใหม่
อืม
นี่แหละที่จะบอกพี่ประทวยเพราะพี่ประทวยเขาเติมมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายเนี่ยพี่ประทวยไม่ต้องบอกเขาเขารู้อยู่แล้วเพราะแล้วเขาลื่นมาก
อืม ใช่ รู้อยู่แล้ว เออ
แล้วควันนี่ไม่มีนะ
ไม่มี
ควันดำน้อยมากนะ
เหยียบปื๊ดไปเลย
จะบอกว่าไม่ดำเลยเป็นไปไม่ได้
อ่า
แล้วก็ฝากบอก เพื่อนๆสายดีเซลถ้าเกิดน้ำมันถังต่อไปของท่านก็ฝากไว้ด้วยที่
อ่า
PTT Station Extra Save
ใช่ครับ ใช่
ท่านเข้ามาเติมได้ประหยัดต่อถัง สามสิบห้า กิโล
คุ้มค่าแน่นอน
เพิ่มพลัง หนึ่งจุดห้าเท่า
ถูกไปได้ไกลกว่าด้วย
คุณแล้วยิ่งน้ำมันแพงแบบนี้
อ่า
วันนี้ขอบคุณพี่ประทวยมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่ให้ผมได้มาลองขับรถสิบล้อรอรัก
แล้วก็ได้มาอัปเดตชีวิตของพี่ประทวยหน่อยนึงว่ามีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปเราจะไปอัปเดตพี่ประทวย
อ่ะฮะ
ในเรื่องของการ
อะไรครับ
ทำไมจะต้องโทรมาบ่นเรื่องเมียตอนคืน
<laughs>
ทำไมจากเคยเป็นเสือโคร่งตอนนี้เป็นแมวเปอร์เซียไปแล้ว
อ่ะฮะ อุ้ยน่ารักเชียว
และเป็นเปอร์เซียที่โดนตัดเล็บด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
ตายแล้ว
จากเมื่อก่อนยืนนี่ข่มเมีย
อ่ะฮะเดี๋ยวนี้อ่ะ
ตอนนี้เมียยืนข่มผัว
ไม่ที่กูตัดเล็บไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs> เออ
เมียมึงบอกว่าเจ็บหลัง
อ๋อ
ถือว่าแบ่งๆกันไป <laughs>
<laughs>
วันนี้เวลาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดจริง พี ที Station Extra Save เนี่ยเขาประหยัดได้
แรง จริงๆ ไปได้ไกลกว่าด้วย
นี่เติมนี่ไปนู่นออกนอกดาวอังคารเลย
<laughs>
Drop that shit.